ไปบวงสรวง
ค่ะ ค่ะ แม่คะ สาธุเด้อค่ะ
สาธุบารมีลูกหลาน
ค่ะ
สงสัยเฮาสิได้ของแวะกันนั่นละมั้งเป็นลูกหลานของเพิ่นติ
ค่ะ
จั่งได้มาหาเพิ่น
อันนี้ก็มาขันห้าเนาะค่ะ มาคารวะปู่เด้อ
สาธุ
ค่ะ สาธุ
พุทธบารมี ธรรมบารมี สังฆบารมี ศรีสุทโธเจ้า 16 ชั้นฟ้า 15 ชั้นดิน 19 ชั้นพรหม 14 ชั้นบาดาล สามโลกธาตุ 40,000 ธรรมขันธ์ 80,000 ธรรมขันธ์ เทพไทยเทวาทุกชั้นทุกภูมิอยู่ในสถานที่ถ้ำแห่งนี้ ปู่เอ๋ย ย่าเอ๋ย มื้อนี้สิ่งที่ข้าจับต้องอยู่นี่คือดอกไม้ธูปเทียนของน้องพรพารวย เพิ่นมาถ่ายทำมื้อนี้ ถ้าในอดีตชาติ ข้ากับเขาพร้อมทีมงานเคยได้ของแวะกันมา เคยเป็นลูกหลานพ่อปู่เจ้า แต่ชาติก่อนปางหลัง สิ่งที่ข้าเฮ็ดให้มื้อนี้ขอให้เกิดสิริมงคลยิ่ง
ค่ะ สุพารวย แหม่มพาโชคนำเด้อปู่เด้อ
เออ แหม่มพาโชค ลูกหลานเพิ่นมา
ค่ะ
มื้อนี้เก็บดอกไม้มา ปู่ก็สิเอาขึ้นฮ้านนั่นล่ะ
ค่ะ อันนี้ก็สิเป็นแบรนด์ค่ะ ปู่ค่ะ เห็นถามคุณยายว่า
ปู่มักแบรนด์
ค่ะ สาธุ ค่ะ
ปู่กินทุกมื้อ
ค่ะ สาธุ สาธุ
น้ำในน้ำใจลูกหลาน
ค่ะ
น้องหยังก่อนนี่
แหม่มพาโชค
แหม่มพาโชค มามื้อนี้มาหาปู่ มาคารวะปู่ ปู่ก็ดีใจอยู่ดอก
ค่ะ
ปู่บ่ค่อยมีสิ่งดีๆ จังซี่เข้ามาดอก
ค่ะ
ก็สิอยู่กับชาวบ้านธรรมดา
ค่ะ สาธุ
อยู่ในการปฏิบัติของปู่ล่ะ สาธุ น้ำก็ได้มาหลายก็แบ่งให้ยายนะ เพิ่นก็เป็นอัมพาตก็เอาไปเพิ่นอยู่
ค่ะ
บาทแบ่งให้ผู้เขาเจ้า
ค่ะ
เจ็บป่วยนั่นล่ะ
ค่ะปู่
ลูกหลานมามื้อนี้ก็ โอ้ แต่ว่าเลขก็บ่ค่อยยุ่งค่อยเกี่ยวดอก ผู้ใดอยากได้เลขได้หวยก็มาคารวะปู่เบิ่ง
ค่ะ
เขาเจ้าถืกเด้ เอาเงินมาให้มื้อวานนี่ 2,000 เขาเจ้าถืกกันอีหยังล่ะ
ค่ะ
19 บ่ มัน 90
90 เออ ปู่ 90
เพิ่นมามื้อวานนี่บ้านโคกกลาง
ค่ะ
เพิ่นเอามาให้ปู่ใช้ บ่ได้ขอเขาเด้
ค่ะ
เขามาบนไว้ คันถืกเลขเขาสิมา อีนางอันนี้มาคู่งวด งวดก่อนก็แม่ถืก
ค่ะ
งวดนี้เพิ่นถืก 20,000 เพิ่นเอามาให้ปู่
ค่ะ
1,000 แม่เพิ่นอีก 300 เพิ่นอยู่บ้านนี่ล่ะ
ค่ะ
อันที่ปู่ซอยเพิ่นตายแล้วฟื้น
ค่ะ
ตายแล้วฟื้นพุ้นเด้นาง
ค่ะปู่
จนข้างหม้อน้ำร้อนลวกพุ้นเด้ยายนี่ เดี๋ยวนี้ก็มาปฏิบัติปู่
ค่ะ
เจ้าศรัทธาปู่หลายเบิด เบิดเฮือนเลยเฮือนเพิ่น
ค่ะ
ลวกน้ำร้อนข้างหม้อไว้ ลูกสาวเพิ่นละโทรเข้ามา เขาเคยมาดูดวง เขา
ค่ะ
แม่เอ้ย ปู่ซอยอีแม่แหน่เด้อ อีแม่กำลังอันสิตายแล้วละ ต้มน้ำร้อน เพิ่นเอาคนมาเบิดเฮือนแล้ว สิอาบน้ำร้อนแล้ว ว่าซั่น ปู่ก็เลย ก็สิแล้ว ก็สิเคยค้ำกันละ ก็เลยส่งจิตไปใส่เพิ่น รอด รอดเลย ลาวก็มาเลย
ค่ะ
ตื่นขึ้นมาลาวลุกได้ ลาวมาเลย แต่เดิกลูกบ่พามา ลาวขี่มอเตอร์ไซค์มาเลย
ค่ะ
มื้อวานนี่เพิ่นถืกเลข งวดก่อนผัวเพิ่นก็ถืก ปู่บ่ได้บอกเลขดอก
ค่ะ
ปู่ไปรับขันเจ้ามือบ้านทองสายสี่เจ้าพุ้น
ค่ะ
เพิ่นก็จ้างปู่ก็ 400 เขามาขึ้นขัน สัจจาก็คือสัจจาเนาะโจรก็กลับคำบ่ได้
ค่ะ ค่ะ
แต่ เรื่องโชคลาภนี่ก็เขามาสัมผัสเอา มาเปิดโชคเปิดลาภ เฮาก็มาหาเพิ่นแน่ล่ะ
ค่ะ
ผู้เป็นผู้ป่วยก็อยากมาก็มา
ค่ะ
นี่ปู่ก็สิไปบวงสรวงร้อยเอ็ด
ค่ะ
ที่บ้านหนองเทา วัดอาจารย์พัด ผู้เพิ่นต่อลายมือ
ค่ะ
ต่อเลขต่อหวยอันนั้นเพิ่นสายตรง
ค่ะ
แต่ว่าเขาเจ้าก็ขลังเบิดทุกองค์สู่ญาณนั่นล่ะ มันอยู่ที่ว่าญาณใดมาทำหน้าที่ใด
ค่ะ
มาทำหน้าที่บ่คือกันเด้
ค่ะ
ทำหน้าที่บ่คือกัน ปู่ก็สิไปร่วมงานเพิ่น ก็สิไปบวชนำหลานซะก่อน จั่งสิเดินทาง มีแต่เดินกับเดินล่ะ
ค่ะ
ได้อยู่เฮียนก็ ไผอยากโทรมาก็โทร
ค่ะ
คันว่าเห็นสมควรว่าซั่นก็อยากมาก็มา
ค่ะ เดี๋ยวสิแอดก็สิได้ขึ้นเบอร์โทร
ก็แล้วแต่ แล้วแต่
ค่ะ ให้เด้อ ช่องเพิ่นดอก ค่ะ
ให้ลูกหลานติดตามชมลูก
ค่ะ
ปู่บ่ได้เว้าเอาจักอย่างดอก
ค่ะ
มีพยานล้วนๆ
ค่ะ
ไปโรงพยาบาล ยายป่วยพอดีเบาหวาน ยายหนึ่งกำลังสิตาย หมอถอดออกซิเจนน่ะเด้ อันนี้บ่ได้เว้าให้ผู้ใดเชื่อทั้งเบิด แต่ลาวก็รอด ผัวลาวนี่มัก โอ้ย เจ้าสิไปหยัง มา มา เอาน้ำมนต์มา เอาขันน้ำมา เพิ่นก็เอาน้ำมา ปู่ก็เป่า ส่งจิตเข้าร่างเมียเพิ่นไว้ ปู่ก็ถนัดอยู่ในจุดนั้นเนาะ
ค่ะ
ห้วย 1 นาทีแล้วเขาสิดึงสายออก ปื๊ด ยาวเลย รอด ย่างเข้าไปเบิ่ง เขาก็จับมือจังซี่ล่ะ ลาวก็จับมือ
ค่ะ
โรงพยาบาลมาขอเอาน้ำมนต์เบิดมื้อมื้อนั้น อันคนไข้ หมอเขาบ่หัวซาดอก
ค่ะ
แต่ว่าหมอเพิ่นฮู้จักปู่เด้ เพราะว่าปู่ไปเฮ็ดโรงทานดู๋ วันพ่อวันหยังวันสำคัญ
ค่ะ
ปู่เอาโรงทานก๋วยเตี๋ยวไปตลอด
ค่ะ
ก็บ่แม่นแต่เงินปู่ดอก ผู้นั้น 50 ผู้นี้ 20 ออกกันไปเฮ็ดอยู่โรงพยาบาล
ค่ะ
บาดนี้นำวัดเฮาก็เฮ็ด เฮาก็เฮ็ดแหน่ เฮาก็ไปเฮ็ดโรงพยาบาลแหน่ แต่ที่ตนคนไข้น้ำกินก็บ่มี
ค่ะ
เออ นี่ล่ะ ผู้ใดอยากเฮ็ดบุญ เฮาอยากเฮ็ดบุญวันเกิด บ่จำเป็นต้องจัดเอิกเกริก เฮาไปทานน้ำ หมอเพิ่นก็สิเอาไปแจกนำโรงพยาบาลบึงกาฬ นำโรงพยาบาลใดก็ได้ ผู้ใดใกล้โรงใดก็หม่องเฮ็ด
ค่ะ
ไปจากมา เที่ยวเมืองบึงกาฬก็มา มีหม่องท่องเที่ยวหลาย
ค่ะ
หลายถ้ำเด้
ค่ะ
น้ำตกเจ็ดสีก็มี
ค่ะ
น้ำตกตาดสะแนนก็มี ภูทอกเฮานี่
ค่ะ
หลายหม่องเที่ยว
ค่ะ
มาสนับสนุนตำบักหุ่งปิ้งไก่ตัวนำคนเจ้าจังหวัดบึงกาฬ
ค่ะ
ผู้มีเงินมีคำก็มาซื้อเอาหน่อไม้ไปแกงนำข้างทางเขาขาย มีฮอดเผิ้ง มีหลายอย่าง
ค่ะ
เออ แนวหมู่นั้นหลายโพด บ่อึดกินดอก คันมาหั่น ปู่ก็อยู่เฮียนอยู่แต่วันที่
ค่ะ
13 นี่ปู่บ่อยู่ดอก ปู่สิไปร้อยเอ็ด
ค่ะ
เพราะว่าหม่องหั่นอาจารย์สายญาณคือสิโฮมกันอยู่หั่นหลาย แก้วนาคาเพิ่นสิไปอยู่บ่ฮู้ใด พวกเพิ่นร้องเพลงพญานาคหลายๆ นั่น
ค่ะ
น้องอีหยังล่ะ ผู้เพิ่นไปนำมันดารา เพิ่นก็ไปลำอยู่มื้อคืน เดี๋ยวนี้เฮาก็บ่ค่อยได้ทำงาน เฮาว่างๆ เฮาก็ไปละเนาะ
ค่ะ
ไปหาเบิ่งหม่องหั้นหม่องนี้ ต่างเปิดสมอง อยู่เฮียนหลายมันซีเรียส เล่นตั้งแต่เกม ตั้งแต่เฟซแต่ไลน์หลายก็เปลืองน้ำเปลืองไฟ เฮาก็ไป โควิดก็บ่ปานใดดอก เดี๋ยวนี้รัฐบาลเพิ่นก็ เอาวัคซีนมาฉีด มัน โอ้ คุ้มครองอีหลีเด้วัคซีน
ค่ะ
บ่มีอิหยังต่อกัน ภัยต่อกัน มันก็บ่ทำลายเฮาดอกวัคซีน ดีอีหลี วัคซีนของรัฐบาลที่เพิ่นซ่อยเฮาน่ะ ปู่ก็ฉีดแล้วสามเข็มแล้ว
ค่ะ
ก็บ่ได้ใส่แมสเด้เพราะว่าเฮาอยู่อากาศโล่งๆ
ค่ะ
บ้านนอกเฮาก็บ่ค่อยมีคนอยู่
ค่ะ
เขาไปกรีดยางเขาไปกรีดยาง
ค่ะ ค่ะ บัดนี้แต่ผัดเลขออกแล้วนี่ได้ฝันได้หยังบ่ปู่ ฝัน
ปู่ก็ฝัน มันบ่ค่อยฝัน มันเป็นอีหยังก็แปลกอย่างหนึ่งเลย ปู่บ่ฝัน ปู่เป็นคนบ่ฝัน
ค่ะ
ปู่ก็แปลกคือกัน แต่ฝันของปู่มักสิเป็นจริง ฝัน คือมื้อเพิ่นสิปั้นปู่อือลือ อันนี้ก็บ่แม่นเว้าอันคำเก่าเนาะ
ค่ะ
มันก็คืนปู่ก็ฝัน ฝันแปลกๆ เดี๋ยวเรื่องหวยสิเว้าให้ฟังดอก
ค่ะ
ไว้สุดท้าย
ค่ะ ไว้สุดท้าย
ปู่ฝันว่าคนเต็มอยู่หนองกุทิงนั่น มื้อเพิ่นสิเชิญปู่อือลือนั่น
ค่ะ
เออ ก็เห็นตั้งแต่อันหลวงพ่อเพิ่นนั่นล่ะ หลวงพ่ออ้วนเพิ่นนั่นล่ะพระครูเพิ่นนั่นล่ะ
ค่ะ
แล่นกระจอกระจอกระจอ ในฝัน
ค่ะ
เป็น โอ้ คือจั่งมันเป็นเรื่องจริงนี่ บ่แม่นฝันผู้เดียวเด้ ลูกชายก็เป็นคือกัน
ค่ะ
ฝันคำเดียวกัน
ค่ะ
คนนี่หุ้มลาวว่าซั่น ว่าลาวนี่เป็นเจ้าหนองเจ้ากุทิงอยู่หั่นล่ะ
ค่ะ
นั่นก็เรื่องของหลวงพ่อเนาะ
ค่ะ
เพิ่นนั่นล่ะ เฮาก็บ่ค่อยได้ไปวัดหาเพิ่นเท่าใดดอก คันบ่เป็นการเป็นงานก็ได้
ค่ะ
ก็อยู่พี้ล่ะ อากาศผู้ใดอยากมาเที่ยวกุทิงก็มาเบิ่ง มาแวะเบิ่ง
ค่ะ
เที่ยวลำกุทิงเฮาก็มีท่องเที่ยวหลาย มี บ้านเฮานี่ก็เห็ดยูคาหลายเด้ เดี๋ยวนี้เห็ดเผิ้งขานกยูงก็ออก แล้วนี่เต็มโคก
ค่ะ
แต่ว่าบ้านอื่นจักสิออกบ่ออก
ปู่ไปเก็บนำเพิ่นอยู่บ่บัดนี้
เดี๋ยวแต่ก่อนนี่ โอ้ย นี่ล่ะผู้เก็บเห็ด หน่วยเครือข่ายเห็ด
ค่ะ
บาดนี้ผมหยิกเนี่ย ผมเป็นจังซี่ล่ะ เข้าป่าบ่ได้ มันของแล้ว เดี๋ยวนี้ก็สิหากินอยู่ แต่ผู้ใดสิคิดฮอด
ค่ะ
เดี๋ยวถ้าไปสิคิดฮอดดอก
ค่ะ
กินหยังก็คือเก่าหั่นล่ะ กินแล้วก็บ่หนุ่มบ่เฒ่าขึ้นดอก
เออ
จังซี่ล่ะ
ค่ะ
บาดนี้คันฝันก็ฝันของเพิ่นมันมักสิเป็นสิ่งที่เห็นกับตากับตานะ
ค่ะ
ก็บ่ค่อยฝัน แต่เรื่องหวยก็หวย คันเขาบ่ค้ำไว้นี่บ่ ขึ้นรถมื้อนั้นก็ของน้องพานก็ออกได้ล่ะ
ค่ะ
ฮานอย
ค่ะ
39 กับ 16
ค่ะ
ก็ออก ออกบ่
ออก ออกปู่
ทันได้พลาดได้เรื่องขึ้นรถ
ค่ะ
มื้อนั้นไปบ้านแม่กั้ง สามตัว
ค่ะ
บ้านแม่กั้ง
ค่ะ
ค่ำแล้ว ผู้นั้นก็สิเมือ ผู้นี้ก็สิเมือ อันนี้ก็เป็นเรื่องแปลกเด้ บ่แม่นเว้าเรื่องท้าทาย สิเมือ ห้วย สามล้อที่เขาเจ้าสิกลับนี่กลับบ่ได้แล้ว
ค่ะ
ส่งจิต ดึงสายไฟ อีหลีเด้นี่ เรื่องจริง พยานมีเบิด บวงสรวงแล้ว แล้วเป็นขึ้นนั่งรถเขาก็ได้ไปลูบสายไฟ ก็ติดแล้วล่ะ ติดเลยกับหม่องเลย
ค่ะ
บ้านแม่กั้งออกสามตัวฮานอย มื้อนั้นก็ออก 27 เนาะ
ค่ะ
มันออกคู่มื้อเว้ย เลขอันนี้ละสับสน
<laughs> แม่นอยู่ปู่ ผู้ขอก็ขอได้บัดนี้ปู่เอ้ย
แต่คันอยากได้เรื่องหวยนี่เนาะ ปู่ก็อยากบอกลูกบอกหลานว่าอยากให้มา มาเปิดซะก่อน
ค่ะ
บ่หาจะมีเงิน
ค่ะ
คือมาเปิดนี่คือเปิดเอาโชคเอาลาภเอาบารมีเจ้าของหั่นล่ะ
ค่ะ
ผู้มักสายญาณนี่
ค่ะ
ก็ต้องมาเปิด มาให้ปู่จับ เปิดโชคเปิดลาภเปิดนั่นเปิดนี่ให้ บ่สิเสียเงินดอก เสียแต่ค่ารถละมา
ค่ะ
ข้าวเพิ่นก็มีกินอยู่ดอกอย่างนี้ก็ได้
ค่ะ
ตำบักหุ่งกินแจ่วนั่นน่ะ
ค่ะ
เสียแต่ค่ารถน่ะมาเปิด
ค่ะ
บ่แม่นว่าเฮาสินั่งถ่าอยู่บ้านแล้ว เพิ่นออกไปลางเทื่อก็ตัวจริงตัวปลอมก็มี
ค่ะ
แม่นบ่คัน
ค่ะปู่
หั่นล่ะ ก็อยากให้มาเปิด มาเปิดเอาด้วยตัวเจ้าของนั่นแหล้ว
ค่ะ
ผู้เป็นผู้ป่วยก็แม่นฝากน้ำมนต์ไป ก็บ่แม่นสิเซาโลดเด้ ก็ต้องมาให้เพิ่น มาสัมผัส มาสัมผัสปู่เบิ่ง ปู่ก็บ่อยากอธิบาย
ค่ะ
เรื่องเลขก็สิม่อๆ มื้อ มื้อนี้วันที่เท่าไหร่แล้ว
มื้อนี้เท่าไหร่แล้วบ่นี่ปู่
มื้อนี้วันที่ 6
หลงฮอดมื้อฮอดเว็นได้เนี่ย
ที่ 5 ที่ 6 นี่ล่ะ
แม่น
ค่ะ
ว่าเทื่อม่อๆ มื้อ มันก็มาเองดอกเลข
ค่ะ
เดี๋ยวไปไสก็เห็นเลขหั่น คันมันมาน่ะ
ค่ะปู่
แต่ว่ามันก็มาอยู่ประจำเด้ ปู่ขึ้นรถคันใดนี่บ่ทันได้พลาดอยู่ บ่ทันพลาดเด้
ค่ะ
47 นี่ออกอยู่เบิดมื้อกับ 44 47 46 อันเรียกฮานอยนี่ เพราะว่ารถลูกชายเพิ่นมาปั่นนี่เด้ขึ้นแต่รถเพิ่น
ค่ะ ค่ะ
เลขใหญ่เพิ่น เลขใหญ่ก็มื้อนั้นไปขอนแก่นก็ไปเลี้ยวเห็นเลขก็คุยกันอยู่ดอก เบิ่งอย่างหนึ่งคือ 9 เบิ่งอย่างหนึ่งคือ 0 แท้ พอตายว่าซั่นก็เบิ่งอยู่
ค่ะ
เฮาก็บ่อยากท้วง ท้วงไปเขาเสียเงินเนาะ
ค่ะ
เขาเหลียวไปเขาก็เห็นทางอื่น เขาก็เห็นบาดหลายตัว มันหลายตัว มันบ่ได้ลงหรอก
ค่ะ
ม่อๆ มื้อ ผู้ใดอยากมาหาปู่ เข้ามาเบิ่ง มาสัมผัสเบิ่ง แต่ก็อยากให้